มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่อง บ่าวซ่อน ชาแนลนะครับ อ๋อทราบข่าวว่า น้องชายออกนะฮะ ตอนแม่เพิ่นเนาะ นะฮะ ไปทำธุระที่บ้านบึงสารนะฮะในวัดนะครับ ก็วันนี้ก็ เผาศพนะครับ ท่านพระครูนะครับ ที่เสียไปนะฮะ ก็ ผม เฝ้าบ้าน นะครับ ไม่รู้ไปไหน นะครับเด็กๆนะฮะ เมื่อสักครู่ผมก็เห็นตรงนี้นะฮะ ไม่รู้ไปไหน หาช่วยกันเลย เด็กไม่ยอมเข้าบ้านนะเนี่ย มาเร็วมาเร็ว เนาะ ลงลง อยู่นู่นนะครับ อยู่ถนน ผมจะได้ตีแล้วทีนี้ พูดไม่ฟังนะมันดึก เนี่ยอันนี้ก็2 ทุ่มนะครับ จะเข้า3 ทุ่มแล้ว มาเลยมาเลย มันค่ำแล้วเนี่ยไอ้ เมนาสิมาดึกเลยเร็ว เนาะ ดูนะฮะตัวแสบอยู่นู่น มาเร็วๆ อย่าให้ไอ้ไปเด้อ ตีเด้อ มามามาเบิ้งเร็ว มะม่วงปีนี้นะ แต้มนะอยู่ตรงนี้ แต้มกับใครเนาะ ออกช่วงนี้นะฮะ จับยาก เนี่ยหัวขอนี่แสบจริงๆเลย มาเลยไม่ต้องไปแอบเลยตรงนั้นน่ะออกมา ป่ามั่นเขาน่ะ จัด อาจจะเข้าบ้านได้เนี่ย จะเข้าบ้านพ่อไม่น่าบ่ เร็ว ดูนะฮะวิวบ้านโน้นนะครับ โชะ นะครับ นี่ ท้องฟ้าก็โล่งนะฮะมืดตื้อ นะฮะ มองไปส่องไปก็เห็นตาแล้วนะครับ ตาพี่โนนะครับ น่าจะอยู่แถวบริเวณนั้นนะครับ อาหลงนะก็อยู่เถียง ลุงศรีเฝ้าอยู่นู่นนะกับเจ้าตาลนะครับ เล่นกับใบตาล เมื่อตอนเย็นก็มาทานข้าวก็โดนใบตาล ต่อยเอานะครับ ใบตาลชอบแกล้ง อาหลงนะชอบเล่นกับอาหลงเพราะว่าอาหลง ไม่ทำร้ายนะฮะเขารู้นะฮะ อาหลงเล่นเบาๆนะฮะใบตาลเล่นแสลงนะครับ เจ้าแต้ม นะครับนอนขวางถนนเลย นี่ผมเห็นแล้ว เว็บๆแถวนี้นะครับ มาเลย เนาะ เบื้อง ตีเด็กน้อยว่าบ่รู้เรื่องกันนะ เห็นบ่นี่มันจักยามแล้วนี่ เร็ว อ้ายยังบ่ได้อาบน้ำเลยนี่เร็ว มา เหมือนผมไปเล่นกับเขานะครับ แสบจริงๆนะครับ ผมเดินไปนะ แล้วก็วิ่ง แต่ผมหยุด ก็วิ่งมาหาแล้วก็ทำท่าเหมือนจะเล่นกับเรา นะฮะ <laughs> โอ้ยมาเล่นอะไร3 ทุ่ม อาจจะขึ้นเมือแล้วเนี่ย ขึ้นกลับ โนเข้าบ้านพ่อแม่นาเด้อ ผมจะไปแล้ว น้อยขี้ดื้อ เดี๋ยว ตามไปบอกแม่เขา นะครับ ไม่ยอมเข้า <laughs> ผมก็จะทำท่าจะเข้าบ้านนะครับ มาเด้อพาจะเข้าบ้านนะมีประตูบ้านเด้อ มาเร็วๆ ยังไม่เห็นมีวี่แววเลยนะครับ หัวคอเนี่ยตัวแสบนะฮะ วันนี้ก็ผมให้ออกมาเล่นตั้งแต่เช้าเย็นเที่ยงนะครับ ก็ยังไม่พอใจนะฮะ อยากจะเล่นอีก ถ้าได้โอกาสแล้วก็เอาให้เต็มที่นะฮะ ก่อนจะได้ข้าว เหนื่อยจริงๆนะครับ ได้นิสัยเหมือนผม <laughs> แสบดื้อนะครับ หัวขอนะครับ ผมก็มาด้วยนะครับ เสียงนก แอะ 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 ทำอะไรกัน อันนี้ผมจะไม่ล็อกนะครับ เพราะว่าพี่นาจะได้เปิดอีกนะครับ เพราะว่าตอนไปก็พี่นาก็ไม่ได้ล็อกนะครับ แอะ เฝ้าบ้านด้วยครับเด้อ เจ้าปู่เจ้าย่า เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน อะไรเราอะ ฮะ ใครทำอะไรเมื่อกี้ ฮะ เห็นอยู่นะ ใครทำอะไรครับ ฮะ โอ้ มันก็เป็นตาฮักแท้บัดนี้ ฮะ ก็เป็นตาฮักแท้ โอ้ย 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 ใครเนี่ย ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ